เมื่อป๊อปสตาร์หนุ่มอนาคตไกล มาตกหลุมรักสาวธรรมดาธรรมดา สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Star Struck ดังนักขอรักหมดใจ เรื่องราวของป๊อปสตาร์สุดฮอตอย่างคริสโตเฟอร์ อารมณ์แบบจัสตินบีเบอร์เลยก็ไม่ปาน บังเอิญได้มาพบกับสาวเจสสิก้า ซึ่งเธอไม่ได้เป็นพวกคลั่งดารานักร้อง มันเลยทำให้คริสโตเฟอร์สนใจในตัวเธอเป็นพิเศษ และความรักของทั้งคู่จะลงเอยได้หรือไม่ จะฝ่าฟันอุปสรรคและเหล่าปาปารัสซี่ไปได้ยังไง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับคริสโตเฟอร์ไวนักร้องหนุ่มผู้ประสบความสำเร็จตั้งแต่ตีนกายังไม่ขึ้น เขามีแฟนคลับมากมายนับล้านอยู่ทั่วโลก รวมถึงอีสาวซาร่าคนนี้ เรียกว่าเป็นติ่งตัวยงของพี่คริสของเรา แตกต่างกันกับเจสสิก้าน้องสาวของเธอ ที่ได้แต่สงสัยว่าพี่กูเป็นอะไรมากไหมเนี่ย ครอบครัวของสองสาวกำลังจะเดินทางไปที่ แอล เอ อีซาร่าก็เนื้อเต้นเพราะจะได้ใกล้ชิดกับนักร้องหนุ่ม อีน้องสาวอย่างเจสสิก้าก็บอกเขายังไม่รู้เลยมั้งว่ามึงมีตัวตนอยู่บนโลก แต่ซาร่าก็บอกไม่เป็นไรฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเขาทำงานที่ไหนชอบกินอะไรวันเกิดเมื่อไหร่กูรู้หมด ตัดมาเราก็จะได้พบกับพ่อหนุ่มคริสโตเฟอร์และเพื่อนซี้ของเขาสตับบี้สองหนุ่มก็มาปาร์ตี้ที่ผับประจำของพวกเขา และเราก็จะได้เจอกับแม่สาวอเล็กซิสแฟนสาวเซเลบของพ่อหนุ่มคริสโตเฟอร์ เธอนั้นทำตัวหิวแสงอยู่เป็นประจำ ไปที่ไหนก็ต้องคอยเรียกปาปารัสซี่มาถ่าย ส่วนคริสโตเฟอร์ของเรานั้นไม่ค่อยชอบ วันต่อมาเราก็มาอยู่กันที่บ้านของพ่อหนุ่มคริสโตเฟอร์ถ้วยรางวัล award มากมายเรียกได้ว่าอาชีพนักร้องนี่พุ่งสุดๆหยุดไม่อยู่ แต่สองคนนี้ซึ่งเป็นทั้งพ่อและแม่ของเขา อีกทั้งยังรับหน้าที่เป็นผู้จัดการส่วนตัว ก็พยายามดันลูกตัวเองเข้าสู่วงการแสดงหนัง วันนี้เขาก็นัดพบกับสมิธเจ้าของค่ายหนัง พอมาถึงมันก็บอกว่าอ้วนนะชอบลือมากนะไอ้หนุ่มน้อย เอ็งนะมีความสามารถเต้นก็ได้ร้องก็ดี ฉันหวังว่านายก็จะเก่งการแสดงเหมือนกัน แต่มีเพื่อนฉันบางคนนะไม่เห็นด้วย เพราะว่านายนะชอบมีเรื่องกับปาปารัสซี่ ฉะนั้นป๋าจะให้โอกาสเอ็งครั้งเดียวในการพิสูจน์ตัวเอง จนกว่าจะถึงวันจันทร์หน้า ห้ามทำให้ตัวเองมีข่าวเสียหายๆอีกละกัน เรียกง่ายๆว่ามึงเก็บตัวอยู่บ้านจะดีที่สุด พอหนุ่มคริสก็ตอบตกลง กลับมาทางครอบครัวของสองสาว ก็เดินทางมาถึงบ้านคุณยายที่ แอล เอ หลังจากทักทายกันเสร็จคุณยายก็บอกว่า อยากจะไปเที่ยวไหนก็ขับรถยายไปได้นะลูก ถึงจะเก่าแต่ก็เก๋าแถมสีชมพูบานเย็นอีกต่างหาก ตกดึกคืนนั้นอีพี่สาวอย่างซาร่าก็กระวนกระวาย เพราะเธอได้รับข่าววงในมาว่า คืนนี้นักร้องหนุ่มคริสโตเฟอร์จะมาเล่นที่งานวันเกิดของสาวอเล็กซิสเธอก็อยากจะไปดูดูดูแต่ก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่จะให้ไปไหม เธอก็เลยขอร้องให้เจสสิก้าไปด้วย ถ้าไปกันสองคนพ่อแม่อนุญาตแน่นอน แต่สาวเจสสิก้าก็บอกฉันไม่สนใจหรอกพวกนักร้องเซเลบกูอยู่หาเห็บให้หมาที่บ้านดีกว่า แต่ซาร่าก็บอกถ้าน้องไปด้วย พี่สัญญาว่าพี่จะติ่งให้น้อยลง เจสสิก้าก็เลยยอมไปกับพี่ ขับรถมาถึงที่อีพี่ก็บอกให้น้องนั่งรออยู่ในรถ ทางด้านนักร้องหนุ่มอย่างคริสโตเฟอร์ที่ควรจะเก็บตัวอยู่บ้าน ก็กำลังหาทางที่จะเข้าไปในผับอย่างเงียบๆ ไอ้เพื่อนก็ได้วางแผนหลอกล่อปาปารัสซี่ แล้วก็มาเปิดประตูหลังร้านให้พ่อหนุ่มคริสเข้าไป มันก็รีบไปร้องเพลงเซอร์ไพรส์แฟนสาว ร้องเสร็จก็ต้องรีบขอตัวกลับไปอยู่ที่บ้าน จังหวะนั้นเองน้องเจสสิก้าที่นั่งรอพี่อยู่บนรถจนเมื่อยตูด ก็ตัดสินใจเดินลงไปตามหาซาร่า ด้านหน้าคนเยอะเธอก็เลยแอบจะไปเข้าหลังร้านกำลังจะเปิดประตูแต่ไอ้คริสโตเฟอร์ก็ผลักประตูออกมาพอดีกระแทกหัวกูเกือบแตกนะไอ้เวรเขาก็ถามเจสสิก้าว่าเจ็บไหม เจสสิก้าบอกไม่เจ็บมั้งมึงประตูเหล็กเจสสิก้ามองหน้าดีๆก็จำได้ว่าไอ้นี่มันบักคริสโตเฟอร์แต่พอเซเลบหนุ่มก็รีบตะปบปากเธอแล้วก็บอกว่าอย่าพูดเสียงดังเดี๋ยวนักข่าวได้ยินตอนนั้นเจสสิก้ามีอาการมึนหัวคริสโตเฟอร์ก็เลยพาเธอนั้นไปโรงพยาบาลหมอตรวจดูแล้วก็บอกไม่เป็นไรแค่หัวโนทายาหม่องไม่กี่กล่องก็หายอีแม่ก็โทรมาตามคริสโตเฟอร์ถามว่ามึงอยู่ไหนลูกเจ้าของค่ายหนังมาที่บ้านและอยากพบตัวเขาแต่ดูเหมือนตอนนี้ด้านนอกจะเต็มไปด้วยปาปารัสซี่คริสโตเฟอร์จึงขอแลกกุญแจรถกับหมอและรีบขับรถออกมากับสาวเจสสิก้าเธอก็โวยวายบอกนี่มึงจะพากูไปไหนฉันกลับไปมีหวังโดนกักบริเวณหัวโตแน่คริสโตเฟอร์ก็บ่นทำไมมึงขี้บ่นจังไม่เหมือนสาวๆที่ฉันเคยเจอเลยสักคนเจสสิก้าก็บอกก็ฉันไม่ได้เป็นพวกบ้าดาราฉันอยากกลับบ้านแล้วรีบพาฉันไปส่งเดี๋ยวนี้คริสโตเฟอร์ก็บอกกูไปส่งแน่แต่ขอแวะแป๊บหนึ่งเขาก็ขับรถกลับไปถึงบ้านและให้แม่สาวเจสสิก้าไปหลบอยู่ข้างบนก่อนจากนั้นเขาก็ลงมารับแขกและร้องเพลงให้แขกฟังไปหนึ่งเพลงเจสสิก้าที่ได้ฟังอยู่ก็บอกแหมไอ้บักหน้ามนคนนี้มันก็มีดีเหมือนกันนะเนี่ยหลังจากรับแขกเรียบร้อยมันก็ขับรถพาเธอกลับไปส่งที่บ้านแต่ก็ดูเหมือนจะโดนปาปารัสซี่สะกดรอยตามคริสโตเฟอร์ไม่มีทางเลือกจึงต้องขอความช่วยเหลือจากเจสสิก้าอีกครั้งเธอก็ช่วยเข็นรถเขาเข้ามาไว้ในโรงรถแล้วก็ขอนอนในโรงรถหนึ่งคืนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ากูก็จะไปแถมยังขอเสื้อผ้าเปลี่ยนเพื่อปลอมตัวเธอก็บอกอยากได้อะไรมึงก็รื้อในลังนั่นเอาหนุ่มคริสก็ไปเจอกับหมวกของปู่เจสสิก้าพอเขาใส่แล้วก็ทำให้เธอนึกถึงคุณปู่ที่จากไปดูเหมือนว่าเจสสิก้าก็จะเริ่มเห็นความน่ารักในตัวของพ่อหนุ่มคริสบ้างแล้วเช้าวันต่อมาพ่อเธอมาเปิดโรงรถสาวเจสก็ได้เห็นว่าพ่อหนุ่มคริสโตเฟอร์นั้นเขาได้จากไปแล้วพอกลับเข้ามาดูข่าวทีวีตอนนั้นก็ได้รายงานว่าเมื่อคืนพ่อหนุ่มคริสโตเฟอร์ได้ออกไปจากงานปาร์ตี้ที่บ้านพร้อมกับสาวปริศนานางหนึ่งอีพี่สาวอย่างซาร่าก็บอกอีนั่นมันเป็นใครบางอาจจะมาเคลมสามีแห่งชาติน้องมึงเองแหละกูไม่อยากจะบอกจากนั้นคุณยายก็ให้สองสาวยืมรถขับไปเที่ยวเล่นที่ชายหาดด้วยกันพอมาถึงซาร่าก็บอกว่าหาดนี้แหละพ่อหนุ่มคริสโตเฟอร์ชอบแอบมานั่งเล่นบ่อยๆถ้าแต้มบุญฉันมีวันนี้ฉันก็อาจจะได้เจอเขาจากนั้นเธอก็ขอไปนั่งอาบแดดแต่แล้วตอนนั้นแม่สาวเจสสิก้าก็ได้สังเกตเห็นพ่อหนุ่มคนหนึ่งที่ใส่หมวกของปู่เธอเธอก็รู้ทันทีว่ามันคือไอ้คริสโตเฟอร์เธอก็ถามว่าทำไมมึงไม่กลับบ้านล่ะคะคริสโตเฟอร์ก็บอกเธอไม่เข้าใจหรอกชีวิตเซเลบมันก็ลำบากแบบนี้มีปาปารัสซี่มาดักรออยู่เต็มหน้าบ้านคริสโตเฟอร์ก็ถามเจสสิก้าว่าเธอขับรถอะไรมาเดี๋ยวฉันให้เงินเธอมาแลกรถกันวันหนึ่งเจสสิก้าบอกเธอต้องเลิกนิสัยเอาเงินฟาดหัวคนอื่นสักทีที่ฉันทำแบบนี้ฉันก็แค่อยากจะช่วยเธอเธอก็เลยแอบไปสลับกุญแจกับพี่สาวแล้วก็ปลอมตัวเป็นคุณปู่คุณย่าขับรถหนีปาปารัสซี่ออกมาได้คริสโตเฟอร์ก็ชวนเจสสิก้าไปหาอะไรทำสนุกสนุกกันดีกว่าพ่อหนุ่มเซเลบก็เลยอาสาเป็นไกด์พาสาวน้อยจากเมืองไกลไปเที่ยว แอล เอ ใส่หมวกใส่แว่นปลอมตัวถ่ายรูปคู่กันกระหนุงกระหนิงกำลังมีความสุขดีๆแต่ตอนนั้นก็โดนปาปารัสซี่ไล่ตามพ่อหนุ่มเซเลบก็เลยตัดสินใจหักรถหนีเข้าป่าแล้วมึงก็พากูมาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ทั้งสองคนก็เริ่มกัดกันเธอก็บ่นไอ้คริสโตเฟอร์ทำเป็นรู้ดีทุกเรื่องคริสโตเฟอร์ก็บอกมึงก็บ่นเก่งชะมัดสุดท้ายไม่ดูทางรถก็ไปจมโคลนต้องปีนหนีกันออกมาก่อนที่รถจะจมหายไปสาวเจสสิก้าก็โมโหใหญ่ทำรถย่ากูจมน้ำตอนนี้พ่อหนุ่มคริสโตเฟอร์ก็เริ่มสับสนเมื่อกี้ถ่ายรูปเล่นกันก็นึกว่าเธอนั้นชอบเขาเจสสิก้าก็บอกว่าเธอนั้นมันหลงตัวเองชีวิตเธอนั้นมันไม่ใช่ของจริงชอบใช้เงินฟาดหัวคนอื่นตลอดแต่ตอนนั้นคริสโตเฟอร์ก็แกล้งทำให้ตกน้ำเจสสิก้าเป็นห่วงก็ตามลงไปช่วยมันก็หนุงหนิงกันในน้ำหายโกรธเป็นปลิดทิ้งพอเล่นน้ำเสร็จคริสโตเฟอร์ก็บอกมันอยากอยู่ที่นี่ที่ที่ไม่มีปาปารัสซี่และอยู่ห่างจากสายตาคนอื่นเจสสิก้าก็บอกว่าชีวิตเป็นของนายเองทำไมนายไม่เลือกต้องคอยให้คนอื่นมาบงการเลือกให้อยู่เป็นประจ จากนั้นทั้งสองคนก็จูงมือกันมาถึงที่ชายหาดคริสโตเฟอร์ก็บอกว่าเขาไม่เคยเจอใครแบบสาวเจสสิก้ามาก่อนเลยเขาบอกว่าเธอนั้นเยี่ยมยอดมากและดูเหมือนทั้งคู่ก็จะมีเวลาดีๆให้กันในวันนี้แต่แล้วพอเริ่มมีคนอื่นอยู่รอบๆไอ้คริสโตเฟอร์มันก็ปรับโหมดกลับมาเป็นเซเลบเหมือนเดิมแล้วก็บอกว่าตอนนี้มันต้องกลับสู่โลกแห่งความจริงเรื่องทุกอย่างต้องจบลงตรงนี้เธอจะบอกใครไม่ได้เรื่องของเราแม้แต่พ่อแม่ของเธอเธอก็ห้ามพูดมันบอกว่าถ้ามีใครถ่ายรูปเราสองคนตอนเดินชายหาดนั่นเป็นเรื่องแน่เจสสิก้าก็ถามทำไมไงงั้นเขาก็บอกว่าก็ฉันมันเป็นเซเลบเธอมันเป็นแค่สาวธรรมดาพูดทำร้ายจิตใจกันแบบนี้เธอก็รีบขอตัวกลับไปแต่คริสโตเฟอร์ก็บอกว่าหยุดก่อนก่อนจะไปขอกล้องถ่ายรูปมึงด้วยฉันจะเสี่ยงให้รูปคู่ของเรานั้นหลุดไปไม่ได้เจสสิก้าก็บอกอยากได้นักมึงเอาไปเลยคริสโตเฟอร์พยายามอธิบายว่าเขาไม่อยากทำลายชีวิตของเธอพวกปาปารัสซี่จะเกาะกินความเป็นส่วนตัวในชีวิตเธอเหมือนอย่างที่เขาเผชิญตลอดมาแต่เจสสิก้าก็บอกไม่ต้องห่วงเธอนั้นได้ทำลายชีวิตฉันไปแล้วเจสสิก้าก็เสียใจและจากไปจริงๆตอนนั้นเธอก็วิ่งหนีไปร้องไห้ในตู้โทรศัพท์ส่วนทางด้านนักร้องหนุ่มนั้นก็โดนฝูงชนลุมตอมตอนนั้นเราก็จะเห็นว่ามีปาปารัสซี่คนหนึ่งได้แอบถ่ายรูปของแม่สาวเจสสิก้าไว้หลังจากนั้นทั้งคู่ก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติพอหนุ่มคริสโตเฟอร์ก็ไปอัดเสียงอัลบั้มใหม่ของเขาเจสสิก้าก็ได้แต่เก็บเรื่องราวและความเศร้าอยู่ข้างในเพราะเธอสัญญาว่าจะไม่บอกใครเรื่องนี้แต่ถึงแม้เวลาจะผ่านไปดูเหมือนคริสโตเฟอร์ก็ไม่อาจจะลืมแม่สาวเจสสิก้าได้เขาได้แต่เปิดดูรูปที่ทั้งสองคนไปเที่ยวด้วยกันแล้วตอนนั้นแฟนเขาก็บังเอิญมาเห็นเข้าสาวอเล็กซิสก็ได้ขอเลิกกับเขาแต่ดูเหมือนเพื่อนเขาก็จะดีใจในที่สุดมึงก็เลิกกับอีสาวคนนี้ได้สักทีทางด้านเจสสิก้าก็ได้บอกลาย่าของเธอและเดินทางกลับบ้านแต่ตอนนั้นปาปารัสซี่ก็ได้เล่นข่าวของเธอจนทำให้พ่อหนุ่มคริสโตเฟอร์ของเรานั้นกำลังจะถูกถอดออกจากการเล่นหนังไอ้เจ้าของค่ายมันได้ยื่นคำขาดกับเขาว่าถ้านายยังอยากเล่นหนังเรื่องนี้อยู่ก็ต้องไปออกรายการโหนกระสวยแล้วก็ปฏิเสธอย่างเดียวว่านายไม่รู้จักสาวคนนี้คริสโตเฟอร์ก็ต้องทำตามคำสั่งและบอกว่าเธอกับเจสสิก้านั้นไม่เคยรู้จักกันเลยทางด้านชีวิตของสาวน้อยเจสสิก้าก็เปลี่ยนไปเธอโดนฝูงปาปารัสซี่ไล่ตามอย่างกับซอมบี้และเธอก็ได้ดูรายการที่คริสโตเฟอร์ไปสัมภาษณ์เธอก็ต้องเสียใจที่เขาโกหกหน้าด้านๆต่อมาก็ดูเหมือนคริสโตเฟอร์จะเสียสมาธิในการทำงานเพื่อนเขาก็พยายามมาเตือนว่าสิ่งที่นายทำนั้นมันผิดแต่ดูเหมือนเขาก็ยังไม่ยอมรับเสียงหัวใจของตัวเองสุดท้ายสาวเจสสิก้าทนไม่ไหวก็ได้ตัดสินใจเปิดประตูออกไปหน้าบ้านแล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์กับปาปารัสซี่ว่าพวกคุณนั้นเปลี่ยนชีวิตของคนธรรมดาให้กลายเป็นเรียลิตี้โชว์เพื่อจะได้เขียนข่าวหาเงินเข้ากระเป๋าทำลายชีวิตของพวกเขาด้วยสิ่งที่คุณเขียนพวกคุณไม่ละอายแก่ใจบ้างเลยหรือไงแต่อีนักข่าวหน้าด้านก็ยังคงถามว่าคุณกับคริสโตเฟอร์นั้นมีอะไรกันหรือเปล่าสาวเจสสิก้าผู้ซื่อสัตย์มาโดยตลอดก็ได้โกหกว่าเธอกับเขาไม่รู้จักกันไอ้คริสโตเฟอร์ที่ได้ดูอยู่ก็ต้องเจ็บกับสิ่งที่เธอพูดเหมือนกันเพื่อนมันก็ด่าทำไมมึงไม่ทำอะไรสักอย่างคริสโตเฟอร์ก็เอาแต่อ้างว่ามันไม่มีทางเลือกเพื่อนมันก็บอกว่าชีวิตมึงมีทางเลือกเสมอเพื่อนเอ้ยอยู่ที่ว่ามึงจะกล้าตัดสินใจทำหรือเปล่าสุดท้ายพ่อหนุ่มคริสโตเฟอร์ของเราก็คิดได้และมาขอลาออกจากการเป็นพระเอกหนังเพราะเขาไม่ชอบที่ถูกสั่งให้โกหกกลับมาถึงบ้านพ่อแม่ของเขาที่กำลังวางแผนให้เขาทุกอย่างเขาก็มาบอกเขาว่าเขาตัดสินใจที่จะไม่เล่นหนังแม่มันก็บอกว่าลูกตัดสินใจแบบนั้นไม่ได้คริสโตเฟอร์ก็บอกว่าได้สินี่มันชีวิตผมผมอยากให้พ่อแม่เป็นแค่พ่อแม่ของผมก็พอเขาก็เลยจัดการไล่พ่อแม่ออกจากการเป็นผู้จัดการและบอกว่าต่อจากนี้ชีวิตของเขาเขาจะเลือกเองหลายวันต่อมาเจสสิก้าก็ได้ไปที่งานเต้นรำกับพี่สาวเธอซาร่าและที่นั่นเองเธอก็ได้พบกับใครคนหนึ่งที่ไม่คาดฝันนั่นก็คือเซเลบนักร้องหนุ่มอย่างคริสโตเฟอร์ที่มาร้องเพลงบอกความในใจขอโทษสิ่งที่เขาทำผิดไปต่อเธอเตอนนั้นก็มีนักข่าวบุกเข้ามาสัมภาษณ์แต่คราวนี้คริสโตเฟอร์ไม่คิดที่จะโกหกอีกต่อไปแล้วเขาได้เล่าความจริงทุกอย่างว่าสองคนเจอกันได้ยังไงและบอกว่าตอนนี้เขาหลงรักเธอมากแค่ไหนสุดท้ายเจสสิก้าก็ยกโทษให้กับเขาและเขาก็ชวนเธอไปออกเดทอีกครั้งและหนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Starstruck เรื่องของความรู้สึกนั้นมันโกหกกันไม่ได้ไม่เกี่ยวว่าจะมีชื่อเสียงเงินทองมาจากไหนถ้าหากรักใครแล้วเราก็ควรบอกความรู้สึกของเราออกไปไม่อย่างนั้นถ้ามาเสียใจภายหลังเดี๋ยวจะหาว่าแอดไม่เตือนสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Starstruck ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบ ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดหนึ่ง คะแนนก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรืออยากเลี้ยงชานมหมูปิ้งก็อย่าลืมส่งกำลังใจกันมาได้แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแน่แกเด็กกันตาตามีหาไม่แต่ไม่แก่ได้ไกอารมณ์ในหัง ภูมิสันโตมีโหสาเก่าการดัดดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตาโรหามีรังระเกตาตังโรหาการังเมตายตาสัพเกตาเตโรกเมกะเตกะตาระกะ